Ay, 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 ay.
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่ช่องใหม่ X Channel นะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมาเล่น Florentino นะครับอ่าโดยใช้เซตขวานสโลนะครับ หรือเคียวกะเอทนะครับผม ก็เซตนี้ผมอ่าไปถามฟลอเรนไม่ส้มมาเขาบอกว่ามันโหดมากนะครับ ก็ผมจะมาลองเล่นดูนะครับวันนี้ ก็วันนี้ผมจะก็เจอเป็นอ่าเวเลสนะครับ โอเค ก็ต้นเกมก็ทรงๆไปก่อนนะครับผมที่จริงก็ฟอร์เรนเป็นตัวที่ชนะเวเลสนะครับผม เพราะว่าเวเลสมันเป็นอ่าตัวที่ต้องเก็บ stack ใช่ไหมแต่ฟอร์เรนแบบ มันสามารถลำแบบเวเลสให้เก็บ stack ไม่ทันหรือแบบ อ่าก็คือว่าเวเลส ไอไอปฏิคิดอะไอปั่นๆมันอะเออนั่นแหละมันจะไม่โดนฟอร์เรนนะเพราะฟอร์เรนมันลำแบบลำฟึบฟับฟึบฟับวิบวับอะครับเออมันก็เลยจะไม่ โดนนะครับ ก็เป็นตัวที่ชนะทางเวเลสนะครับ เอ้ย เอ้ย มั่วไปหน่อยว่ะผมว่าผมมั่วไปหน่อยโอเค ได้อยู่ อ๋อเชียแล้ว มาดิดวงมาดิเวเลสเหรออืมอืม ยังไงยังไง โอเค ยังได้อยู่ ไม่กล้าเกียร์คีบว่ะ ทักใหม่ ไปแล้วจู้ โอ้ตัวไหนตัวไหนตัวไหน ก็ จากที่ผมอ่าทำคลิปไอ สอนรำฟอร์เรนแบบทั้งสองแบบนะครับผมที่ผมทำลงไปประมาณกี่เดือนไม่รู้ว่าสี่เดือนมั้ง แล้วอยู่ดีๆแม่งอยู่ดีๆยอดวิวแม่งพุ่งเฉยผมงงเลยแล้วแบบ งงอย่างเลยว่ามันมาจากไหนนะครับก็ มันมีเม้นต์หนึ่งนะครับที่แบบ ผมอ่านแล้วงึดมากเลยอะที่มันที่แบบ มันเขียนว่า อะไรวะ อะไรวะลำยังไม่ช่ำอะไรสักอย่างแหละก็ก็มันเรื่องจริงนะผมลำไม่ช่ำจริงนะเพราะว่าผมไม่ใช่ main ฟอร์เรนแบบโดยตรงโดยแท้นะ ผมเล่น carry นะที่จริงอ่ะ เพราะว่าเพื่อนบังคับให้เล่นนะครับ ผมชอบ offlane นะแต่เพื่อนบังคับให้เล่น carry นะครับเวลากด กดกับอ่ากดกับเพื่อนนะครับผม ตรงกาหายหมดเลยว่ะ ไหนวะเนี่ย อ๋อหายหมด map เลย
I'd wear a fedora, but they
โอเคตีมังกรเล็กก่อน
invented them yet.
ไอ้เวลิสที่มันเล้าหรือจริงอะเฮ้ย แหม จะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ
An enemy has been defeated.
ข้างล่างโอ้โหเพื่อนเรายังโหดเลยเอาตายไปแล้ว เอ้ยมีด้วงเอา มาดิ เวเลสเหรออือเวเลสเหรอมาดิสองหนึ่งถือว่าลุมสองหนึ่งถือว่าลุมมาดิด้วงไปไหนจ๊ะไปไหนด้วงเออจะตายเฮ้ย อืม เอาดีเอาดี ก็สองหนึ่งไม่ถือว่าลุมอะครับ ตกใจเลยนะก็เมื่อกี้ผมคิดว่าด้วงเขาจะอยู่ข้างล่างนะ โอเคเพื่อนเราเก็บเทลได้ด้วยสวย ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคา
It's good to spend some time with lower folks.
ผมขึ้นไปในเพจก่อนนะ โอเค เวเลสอืมโอ้ยโอ้ย มัวมัวมาดิเวเลส ปาดอกเอ้ย มาดิ เอาเอาด้วงเอาด้วง นี่ด้วงมันหนีไปแล้ว หกหนึ่งโอเคสกอร์เราว่าเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วดูดีมากเฮ้ยทอนในพุ่ม ไม่เอาดีกว่า
Free!
เพราะว่าฟอเรนมันเป็นตัวที่เล่น
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
ในพุ่ม ลำบากนะครับผม เวลาแบบศัตรูเวลามันจะเข้าพุ่มมันเข้าพุ่มใช่ไหมเราก็จะทาอ่าใช้ passive ไม่ได้นะครับแทงไม่ได้ ก็เลยแบบเล่นลำบาก ฟอเรนเล่นลำบากสองที่นะครับจะเป็น เล่นลำบากตรงพุ่มนะครับแล้วก็เล่นลำบากตรงขื่อนะครับสองที่นี้จะเล่นลำบากมากนะครับผม
Ah, relationships are such a bother.
ฟอเรนจะเล่นยากมาก เวลาแก้ฟอเรนก็เล่นอ่าแถวพุ่มไม่ก็ขื่อนะครับผม
Later.
มันจะอ่าตอนนี้ทอน มาดิ โอเค พี่พูดถึงไหนละอ๋อเวลาแก้พุ่มใช่ไหมก็เวลาอ่าเจฟอเรนนะครับก็ให้เล่นใกล้ๆพุ่มนะครับผม
Let the dance begin.
มันจะเป็นอ่าทำให้ฟอเรนแบบเสียจังหวะนะครับผมจะได้ลำยากมากขึ้นนะครับ วันนี้กูโคตรสาระเลยวะเฮ้ย โอเค เอาของไหมเพื่อน ดวงมาโดมาแล้ว โอ้โห
Looks like, um,
ดวงไม่ต้องเล่นดวงไม่ต้องเล่นอ่ะ โดนเพนใบเมื่อกี้ดวงไม่ต้องเล่น
whatever, I'll finish this later. Luck be with me. Let the dance begin.
มาแล้วเฮลกาเอ็ด ว่ามันก็ ดีนะไอเทมที่เนี้ยมัน
It's good to spend some time with lower folks.
มีอ่า ได้ได้ต้านเวทนะได้ต้านเวทแล้วก็ได้ slow slow ฝ่ายตรงข้ามแล้ว ก็ได้
Step first, thrust later.
มัน buff อะไรให้เราวะลืมแล้ว รู้สึกว่าตรงกลางจ็อกเกอร์จะโดนยังไงครับแปะผมไปหนึ่งทีใครเข้าไปเอ่ย
Any ladies here?
ยังไม่เข้าไปอันนี้ แทงหนึ่งทีปาดไปไม่โดนไอ้เหี้ยละออกก่อน ที่เมื่อกี้ซาต้าซาต้าซาต้าบอกว่าซาต้ากดแข็งใช่ไหม โอ้โหผม ulti ไม่โดนนะ มากดแข็ง อ้าวเทลเทลเดินมาอย่างนี้เดินมาอย่างนี้ไม่เช็คพุ่ม ไม่เช็คพุ่มก็ตายสิครับเดินมาแบบ ไม่น่าเดินมานะเมื่อกี้ โห เฮ้ยเลสเห รอ
Luck be with me.
โอเคเอากัน ก็ทอนแผ่นนี้แรงมากเลยนะมันมีอ่าบั๊ก skill หนึ่งใช่ไหม ที่แรงๆอ่ะ
It's good to spend some time with lower folks.
บั๊กสีฟ้า กับสีเหลืองอะ แรงจริงแล้วเป็น slow ด้วย
Your team has destroyed a tower.
โอเค เอ้ยโอ้โห ไม่ได้ลำ
Shut down. An enemy has been defeated.
โอเคเพื่อนสวย
Dominating.
โอเคแบทแมนแล้วเก็บได้เ อ้าทอน
Step first, thrust later.
ทอนหวัดดีเอ้ยโอ้โห มาดิ มาดิ ไปแล้วจ้า เราไปแบบครับซาต้าไปแล้วเฮ้ยเขารับในวันนี้ ไปแล้วไปก่อนแล้ววาร์ปก่อนแล้ว
Have defeated an enemy.
โอเคน่าจะจบได้นะ น่าจะจบได้แหละถ้าเพื่อนเราไม่ยื้อนะ ก็ตาเขาตายสี่ตัวโอเคเหลือใครเหลือซาต้าตัวเดียว ได้จบได้เพื่อนจบเลย ตุ้มตาย
I'd wear a
Your team has
เฮ้ย
fedora, but they haven't invented them yet.
destroyed a tower.
เอาตาย จบเลยเพื่อนจบเลยเพื่อนคลิกเข้าแล้วคลิกขวาเข้าแล้ว เพื่อนเราไม่จบอ่ะ เอาเพนไปแล้วเพนเข้าไปแล้วพวกนี้ คนเดียวเลยครับ ตีเพนตีป้อม
Fairest lady, thy lips are like, uh,
An enemy has been defeated.
เพื่อนเราไม่จบอ่ะ ไม่เป็นไร
whatever, I'll finish this later.
An
เพื่อนเพื่อนเรายื้อเราก็ยื้อมั่ง
Aced.
มีใครเดินมาไม่เอ่ย เดี๋ยวเชียร์บลอสดีฟ่า โอเค มาเร็วด้วงเดินมาทางนี้เร็ว มาเดินมาทางนี้หน่อยเร็ว คุ้มยาจะกินคนแล้วอุ้ยตกใจหมดเพื่อน ไม่มีใครเดินมาเลยแฮะ เฮ้ยซาต้า
It's good to spend some time with lower folks.
ซาต้า เหมือนเขาจะบิน ไปเพื่อนไม่จบปะ ไม่จบปะเพื่อน ดวงแถวนี้ปะวะเมื่อกี้
Ah, relationships are such a bother.
ดวงหายไปไหนวะ อ๋อนู่นไง <laughs> ไอ้ด้วงไปไหนเฮ้ยถอนโอ้โหสโลสโลจัดเลย
An enemy has been defeated.
โอ้โห สวยครับ ตั้งป้อมแล้ววะ โอเค โอ้โหไม่ต้องลำ
You have been defeated.
โคตรแรง
An enemy has been defeated.
<laughs> จบเลยเพื่อน <laughs> เลยเกมทำอะไรไม่ได้เลยวะเฮียโคตรแรงดูดิ
An ally has been defeated.
<laughs>
Dominating victory!
โอเคครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็ฝากติดตามนะครับสวัสดีครับ